รหัสแท้งจะบอกข้อมูลสี่ส่วน ส่วนแรกจะแท้งนี้รับวัตถุสถานะไหน เป็นของแข็งของเหลวหรือก๊าซ ส่วนที่สอง บอกข้อมูลถึงระดับความดันที่แท้งรับได้ ถ้า G นี่ต่ำสุด หมายถึงว่าแท้งนี้รับวัตรับวัตถุอันตรายที่ไม่มีความดัน ส่วนที่สามช่องเติมจ่ายอยู่บนหรือล่างนะครับ ช่องเติมจ่ายอยู่บนหรือล่าง เอ บี อยู่ล่าง ซี ดี อยู่บน เอ บี ต่างกันตรงไหน A มีช่องเปิดปิดสองตัวเรียงกัน แต่ B มีสามตัวเรียงกัน ซี ดี ต่างกันตรงไหนที่อยู่บนน่ะ C มีช่องทำความละสาร แต่ D ไม่มี ส่วนที่สี่คือระบาย ระบายแบ่งออกเป็น วี เอฟ ชุดหนึ่งนะ เอ็น เอช ชุดหนึ่ง ต่างกันตรงไหน V มีระบายแต่ไม่มีกับดักเปลวไฟ ส่วน F Fire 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 นี่มีระบายและมีกับดักเปลวไฟด้วย ส่วน N กับ H N มีลิ้นไผ่ไม่ปิดสนิทแน่น อาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศ ถ้าแรกๆจำไม่ได้ให้จำแค่ N คือมีลิ้นไผ่ไม่ปิดสนิทแน่น เพราะ H จะปิดสนิทแน่น โอเคครับ ประมาณนี้
เห็นอาจารย์
ขอบคุณ